ทุกท่านอยู่กับ A-lek kok ค่ะ มีข่าวข่าวมาเล่าสู่กันฟังนะคะ เดิมที่ข่าวข่าวนี้ก็คือส่งเข้าไปในห้องรวมแล้วค่ะ แต่ว่าก็มีหลังไมค์มาบอกว่าเออพี่เล็กทำเป็นรูปแบบวิดีโอให้ดูหน่อยละกันค่ะ เพราะว่าเป็นบางทีในการ พูดนะคะในข่าวสารเนี่ยคือถ้าเป็นรูปแบบวิดีโอนะมันก็จะทำตามได้ง่าย ก็คือเรื่องของเรื่องว่าบริษัทเนี่ยเขามีการประกาศออกมาแล้วนะคะว่าคือมันมีการแฮ็กข้อมูลส่วนตัวนะคะแต่ไม่ได้แฮ็กข้อมูลเป็นเฟซฟอร์มของ kokplay นะคะต้องเข้าใจแล้วก็เข้าใจดีๆ ก็คือเป็นส่วนตัว ก็คือส่วนตัวตรงที่ว่าเขารู้รหัสแล้วก็รู้ password ของเราเนี่ยไปทำธุรกรรมในการเอาเหรียญของเราออกมานะคะก็คือยกเลิกของเราแล้วก็เอาเหรียญของเราไปคือ ตอนนี้มันมีระบาดนะคะในเรื่องของการ hacker ข้อมูลส่วนบุคคลนะคะแต่ว่าของเฟซฟอร์มไม่เป็นไร แต่ทีนี้วิธีแก้ของเราบริษัทเตือนมานะคะคือเตือนมาก็คือให้เราเนี่ยเข้าไปที่ kokplay ของเรานี่แหละค่ะนะก็คือเราก็คือไปแก้ไขรหัสส่วนตัวนะคะก็คือเข้ามานะคะเข้ามาอันดับแรกนะคะเข้าไปในเฟซนะเห็นไหมฮะมันก็จะมีนะคะมีแต่ว่าพอดีอยู่ประเทศเกาหลีนะคะก็เลยมันก็จะขึ้นเป็นภาษาเกาหลีเราแต่ว่าภาษาเราสามารถที่จะเปลี่ยนได้นะคะ ก็คือกดไปที่รูปคนนะคะ นี่ค่ะกดไปที่รูปคนกดเข้าไปตรงนี้ นะคะพอเรากดเข้ามาเนี่ยเห็นไหมคะก็จะเข้ามารูปคนอันที่สอง นี่ค่ะตัวนี้เลยค่ะกดเข้ามา พอกดเข้าไปเสร็จนะคะ ทีนี้พอเข้ามามันก็จะมีข้อมูลส่วนตัวของเราเรียบร้อยใช่ไหมคะข้างบนเนี่ยนะคะก็คือเคจง ID ก็คือเป็นเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ชื่อ แล้วก็กุ๊กกาก็คือประเทศเราอยู่ประเทศไหน แต่ตัวที่เราจะเปลี่ยนนะคะนั่นก็คือตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ก็คือเป็นการเปลี่ยนเข้าล็อกหน้าจอนะคะกดไปเขาให้ใส่ตามนั้นเลยนะกดเข้ามาใช่ไหมคะพอเรากดเข้ามาเห็นไหมคะตัวด้านบนค่ะ ตัวด้านบนตัวนี้ก็คือเป็นรหัสเก่าที่เราเคยใช้ อันนี้เป็นรหัสเก่าที่เราเคยใช้คือเราต้องใส่ก่อน หลังจากนั้นเขาจะให้เราเปลี่ยนตัวนี้ก็คือตัวใหม่ นะคะเราเป็นคนคิดค้นเองเลย เราจะเอากี่ตัว 10 ตัว 20 ตัวอะไรก็แล้วแต่นะคะก็คือเป็นรหัสล็อกเข้าไปหน้าจอของเราวันนี้พอเราใส่ตรงนี้เสร็จเราตัวที่2อันนี้มาก็คือตัวเดิมก็คือยืนยัน นะคะตัวนี้เป็นการยืนยันนะคะยืนยันว่า นะคะยืนยันว่าไอเนี้ยก็คือ รู้ใช้ปากกาเขียนนะคะอาจจะไม่ชัดเป็นตัวยืนยันให้เหมือนกันกับตัวด้านที่2นะคะพอยืนยันเสร็จแล้วก็กดเข้าไปเลยค่ะก็คือกดด้านล่างก็คือโอเคนะคะตัวนี้จะเป็นตัวโอเคพอเรากดเสร็จเนี่ย นะคะพอเสร็จเรียบร้อยเราก็ออกจากหน้านี้ไปนะคะออกจากหน้านี้ไปพอตัวเรามาดูไอ้สองข้างล่างนี้ค่ะ อันนี้ก็คือถ้าสมมติเราลืมรหัสนะคะเราก็มาเข้ามาตัวนี้คือรหัสหน้าจอหรือว่ารหัสไอ้ที่เราจะส่งเหรียญออกไปก็คือเราเข้าตัวนี้แต่ถ้าเราไม่ลืมก็ไม่เป็นไรเอาด้านล่างเลยนะคะ ด้านล่างตัวนี้ค่ะ กดเข้ามาตัวนี้ตัวนี้ตัวสำคัญนะคะเมื่อกี้เราพูดถึงหน้าจอไปแล้วตัวนี้คือตัวสำคัญนะคะลองกดเข้าไปเห็นไหมคะไอ้ตัวสำคัญทำไมถึงบอกว่าตัวสำคัญนะคะตัวนี้เป็นตัวรหัสที่เราจะ ส่งเหรียญออกไปขาย นะคะก็คือหรือว่าเหรียญที่เราจะยกเลิกแล้วก็เอาเหรียญออกมาทั้งหมดเลย อันนี้ก็เป็นรหัสเดิมรหัสเดิมที่ใส่และทีนี้รหัสตัวที่สองก็เหมือนกันค่ะเป็นรหัสที่เราจะต้องเขาเรียกว่าจะต้องใส่ที่ก่อนส่งเหรียญออกไปนะคะก็คือมีความต่างนะคะบางคนอาจจะใส่รหัสเหมือนกันกับที่รหัสเข้าหน้าจอแต่ว่าส่วนตัวแนะนำให้แยกซะหน้าจอก็คือหน้าจออันนี้เป็นรหัสที่เราจะต้องส่งเหรียญออกไปขายหรือว่ายกเลิกอันนี้เป็นรหัสที่เขาเรียกว่าเรารู้คนเดียวก็พออย่าให้คนอื่นหรือว่าคนรอบข้างรู้นะคะเป็นรหัสที่เราจะต้องส่งเหรียญออกไปขายแล้วก็ได้เงินมาอันนี้ตัวนี้ตัวสำคัญนะคะถึงว่าเขาจะรู้รหัสล็อกหน้าจอเข้าไปแต่ว่าถ้ารหัสส่งเหรียญออกไปเนี่ยเขาไม่รู้เขาก็ไม่สามารถจะทำธุรกรรมใดๆได้เนื่องจากว่าส่วนตัวโดนแฮ็กเข้ามาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าก็มันส่งรหัส OTP ไว้ยังไงเพื่อก็ทำเหมือนกันนะคะใส่รหัสตัวเดิมแล้วก็ตัวใหม่แล้วก็ยืนยันแล้วก็กดตัวข้างล่างนี้ก็คือว่าแค่นี้ก็จบแล้วค่ะ นะคะอันนี้ก็คือเป็นการยืนยันทีนี้เราจะให้มาดูนะคะก็คือเหมือนมีคนเข้าแฮ็กเข้าออกจากหน้านี้ไปก่อนนะคะมีคนเข้าแฮ็กเข้าไอเขาเรียกว่าเหมือนข้อมูลส่วนตัวเรานะคะแล้วก็คือทางสำนักงานใหญ่เห็นไหมคะ นี่ค่ะเราไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะเขาแฮ็กออกเข้าไปแล้วทีนี้มันมีไอ้นี่มาเห็นไหมคะ มันมีรหัส6ตัวที่เราจะต้องยืนยันที่เราจะรหัส6ตัวที่มาหาเราแบบนี้นั่นหมายความว่าเขาเข้าไปทำธุรกรรมแล้วก็ยกเลิกจากการเป็น member ของ kokplay แล้วก็คือเขาต้องการเงินเราทั้งหมดเลยแต่เขาทำไม่ได้เพราะว่าเขาส่งไอ้นี่มาเราจะต้องใส่รหัส6ตัวลงไปนี่ฮะ แสดงว่ามีคนรู้รหัสหน้าจอของเบอร์โทรศัพท์เราแล้วถึงขั้นว่าไปทำธุรกรรมแทนเรา นะคะไปทำธุรกรรมแทนเรา แต่ทีนี้เรื่องของเรื่องก็คือเขาต้องการรหัสไอเนี้ย6ตัวนะคะถ้าสมมติว่าเขาได้รหัส 6 ตัวที่ยืนยันมาจากบริษัทก็คือ KOK เนี่ยแสดงว่าเขาเอาเงินของเราไปได้ทั้งหมดเลย งั้นนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเราจะต้องเปลี่ยนรหัส แล้วก็ password หน้าจอแล้วก็ password ในการส่งเหรียญออกไปนะคะทำให้มันเป็น 2 ขั้นตอนเลยค่ะ เพราะไม่งั้นนะคะเราจะเขาเรียกว่าเสียประโยชน์บริษัท เวลาเราไปแจ้งบริษัทเนี่ยบริษัทเอาคืนไม่ได้นะคะเพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่าเป็นข้อมูลส่วนบุคคล นั่นก็คือส่วนบุคคลก็เป็นของตัวเราเองอะ่ะทำไมให้คนอื่นเขารู้อันนี้บริษัทไม่สามารถที่จะรับผิดชอบได้ แต่ถ้าเขา hacker มาแฮกเอา phrase form เนี่ย phrase form ก็คือของบริษัทเนี่ยอันนั้นเป็นความผิดของบริษัทบริษัทต้องชดใช้ให้กับเรา แต่นี่เป็นส่วนบุคคลนะคะบริษัทไม่สามารถที่จะชดใช้ได้ อันนี้ก็แจ้งมาเพื่อทราบนะคะแล้วก็ทำเป็นวิดีโอคลิปนี้เผื่อที่เป็นประโยชน์ให้กับสมาชิกของเรานะคะโอเคค่ะนะคะก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะคะในคลิปนี้นะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ